สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านจิงโจ้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ขนมจีบกินกันดีกว่า ผัดลูกชายมาหลายวันแล้วค่ะว่าจะทำให้เขากิน หมูบดแม่บ้านได้มาวันนี้มันไม่ค่อยมีมันเลยอะแม่บ้านอยากได้มัน แต่มันไม่มีมันมันมีแต่เนื้อ กลัวมันแข็งนะคะถ้ามันไม่มีมัน ใส่หมูบด ครึ่งกิโลพอดีค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะหมักเนื้อก่อนละกันหมักหมูก่อนละกันวันนี้พูดผิดพูดถูก <laughs> อันนี้รากผักชีกระเทียมเอ้ยกะพริกไทยมีแต่พริกไทยค่ะ จะเผ็ดไปปะเนี่ย <laughs> ไม่กล้าใส่มันพริกไทยเยอะ เอาพอเอาครึ่งหนึ่งพอนะ เดี๋ยวกินไม่ได้กันค่ะ อันนี้แม่บ้านจะใส่ซีอิ๊วดำหวาน หมักหมูนี่ไม่มีผิดมีถูกนะคะใครอยากใส่อะไรใส่ลงไปเลยชอบแบบไหน ใส่เกลือไปน้อยหนึ่งน้อยจริงๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย แอบติดมือ แล้วก็ใส่ผง ปรุงรสไปนิดหน่อยค่ะ จริงๆแม่บ้านจะใส่แครอทกับข้าวโพดด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ใส่ตอนนี้ แม่บ้านจะใส่ตอนที่จะห่อแล้วกันค่อยเอามานวดอีกที แล้วก็ใส่อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะแม่บ้านอยากให้เขาเด้งนิดนึงแม่บ้านก็ จะนวดเขา ค่อนข้างนานหน่อยนะคะนวดให้เหนียวนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก ครึ่งชั่วโมงค่อยมาห่อกันค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็นวดเนาะ ไม่ได้ใส่ไอ้นั่นนะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว เพื่อเช็ครสชาตินี่เอาเข้าไมโครเวฟชิมก่อนก็ได้นะคะจะได้ชัวร์ๆ แม่บ้านไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันซีอิ๊วหวานนี่มันหวานแล้วนะคะ แม่บ้านก็จะนวดป้าย เย็นมากเลยค่ะ วันนี้อากาศหนาวด้วย ไอ้นี่สูงไปอะเตาอันนี้สูงไปค่ะ ใส่น้ำมัน ลืม เพราะว่ามันหมูไม่มีมัน หมูไม่มีมันเลยแม่บ้านใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ อุ้ย ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงแล้วกัน ชึบ พอละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะนวดไปให้เขาเหนียวนะคะ เพราะว่าแม่บ้านอยากให้เขาเด้งนิดนึงนะคะ นวดไปให้เขาเหนียวแล้วแม่บ้านก็จะไปใส่ ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะมาห่อนึ่งกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาห่อกันนะคะ มาห่อ ขนมจีบ อันนี้แม่บ้านนวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งคะ ใส่น้ำมันไม่ใช่อะไรนะคะ มัน ไม่ให้มันติดมือ เดี๋ยวลืมไปก่อนจะ ใส่น้ำมันมาทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า อันนี้เป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยว แม่บ้านจะตัดมุมออกนิดนึงนะคะ แต่จริงๆทำกินไม่ตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าก็โอเคตัดไปสักน้อยหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> เสียดายนะ ไม่เป็นไรแม่บ้านเอาไปใส่คอมพอสค่ะ <laughs> ตัดอันนี้แล้ว ทีนี้แม่บ้านก็จะมาทำอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผักแม่บ้านจะใส่ผักไปด้วยนะคะวันนี้ แครอทข้าวโพดแล้วก็ถั่วนะคะ โอ้ยเย็นมากเลยค่ะ โอ้ยเย็น พอละ เย็นมาก โอ้ย เย็นสุดๆ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวอันนี้มา เราจะมาต่อกัน แม่บ้านให้ดูอันนี้ <laughs> แม่บ้านไปตัดใบตองมาจากต้นในสวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยใส่น้ำธรรมดานะคะ ถ้วยอันนี้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวแม่บ้านให้เพื่อนๆดู เลื่อนกล้องมาทางนี้ดีกว่านะ นี่ แม่บ้านจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแม่บ้าน หยิบแป้งมาจุ่มลงไปในน้ำนะคะ ล้างแป้งเศษที่เหลือออกนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมจีบไม่กระด้างนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ลูกมากลูกน้อย ลูก <laughs> มากจะยากจน <laughs> ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกเท่าไหนก็จัดไป เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยมันจะได้ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ย แม่บ้านไม่อยากทำลูกใหญ่มากมันไม่อร่อยค่ะ นี่ ก็กำขึ้นมาอย่างนี้ นี่ รับรองเวลาไปนึ่งแล้วไม่กระด้างแน่นอน เราจะใช้น้ำฉีดตอนนึ่งก็ได้ค่ะ แต่บางทีเราก็ฉีดทั่วมั่งไม่ทั่วมั่งนะคะ ก็แบบนี้เลย เดี๋ยวเอาเม็ดเม็ดใส่หน้าจะได้สวยๆ จุ๊บ <laughs> ก็ตั้งเรียงไปค่ะ เยอะไป เยอะไปก็มีแต่หมูค่ะ ถ้าหมูเยอะมันก็ไม่ค่อยอร่อย ใส่ผักลงไปด้วย ลูกเล็กลูกใหญ่ จัดไป บีบขึ้นมา เอาลูกพอดีคำนี่แหละค่ะเนี่ย ลูกไม่เล็กนะเนี่ย ก็วาง แครอทเยอะคุณชายก็จะไม่ชอบอีกค่ะ ทำกับข้าวนี่บ้านนี้มีข้อจำกัดเยอะ <laughs> ห่อไม่ค่อยสวยค่ะ ก็กำกำเอาแบบนี้แหละ อันนี้ใส่ถั่วลงไป หน้าเขียว <laughs> หิวแล้วนั่นน่ะ คนจะกินทวงแล้ว แม่เมื่อไหร่เสร็จ จุ่มน้ำล้างแป้งเศษออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำให้เกี๊ยวเรานุ่มด้วยค่ะ หมูครึ่งกิโลก็ได้เยอะอยู่นะคะ ไส้ข้างในอ่ะ ใครชอบแบบไหนก็ได้เลยนะคะ บางคนเขาก็ใส่หน่อไม้ปรุงเอา รสนู้นรสนี้รสแบบไหนก็ว่าไป คนจีนเขาเรียกดัมปลิง อันนี้ลมของเขมรไม่เป็นท่า ต้องตั้งห่างๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะติดกัน แล้วก็ก่อนนึ่งก็คงจะฉีดน้ำมันพืชลงไปสักหน่อยหนึ่ง กำอย่างเงี้ยค่ะ กำไปเลย มันจะออกมาในลักษณะไหนก็กำไปเลยค่ะ ยังไงก็เป็นนึ่งแล้วก็กินเหมือนเดิม ลูกสูงลูกใหญ่เตี้ยล่ำดำขาวจัดไป เดี๋ยวแม่บ้านขอห่อไปเรื่อยๆกันนะคะ แล้วเสร็จแล้วแม่บ้าน เดี๋ยวมานึ่งกันนะคะ จะนึ่งไปสัก 20 นาทีนะคะ แล้วเราจะมาเช็คกันนะ เอา เดี๋ยว ลืมค่ะลืม เดี๋ยวมันกลิ้งเข้าหากันมันจะติด เดี๋ยวแม่บ้านฉีดน้ำมันพืชกัน นึ่งไปค่ะ 20 นาที สุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกัน ลูกเบ้อเร่อเลย <laughs> ตอนปั้นมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ แต่พอปั้นเสร็จลูกโตมากเลย เสิร์ฟเบ้อเร่อเลย ซึ้งนี้ให้พ่อกับลูก <laughs> เอาเลยกินให้สลบเหมือดไปข้าง เป็นดินเนอร์เลยค่ะนี่ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขนมจีบร้อนๆค่ะ จิ๊กโฉ่วเปรี้ยวๆ เค็มๆ รับรองอร่อยเหาะค่ะ แอบชิมไปแล้วค่ะ อร่อยดีค่ะ กลมกล่อม ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สุกแล้วค่ะ หอมฉุยเลย แม่บ้านรู้สึกว่าข้างบนเขาจะไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่บ้านจะพรมน้ำเขานิดนึงแล้วก็ปิดต่อสัก 3 นาทีนะคะ ระหว่างที่รอขนมจีบสุกนะคะ แม่บ้านก็จะมาทำจิ๊กโฉ่วฉบับเร่งด่วน <laughs> นี่แม่บ้านจะใช้อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นพริกดองที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูหรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แม่บ้านจะใช้ apple cider แล้วก็ soy sauce เนาะ soy sauce ก็ใช้ของที่พรีเมียมนิดนึง soy sauce ธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันมีคุณภาพดีอยู่ก็ใช้ soy sauce คุณภาพดีเพราะมันเป็นน้ำจิ้มเนาะ กะเอานะคะ ไม่มีส่วนผสมใดๆทั้งสิ้น แม่บ้านก็จะใส่พริกดองลงไปให้เขามีรสชาติพริกนิดๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หน่อยๆ ฝรั่งกินได้หรอไม่รู้ ชิมดูก่อนเปรี้ยวยัง เหมือนจะเปรี้ยวเพราะพริกมันเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวไม่พอ แม่บ้านก็จะใส่นี่ค่ะ Apple Cider หอม แม่บ้านชอบ Apple Cider ค่ะ vinegar น้ำส้มนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำส้มหมักของแอปเปิล พอแล้วค่ะ เปรี้ยวๆเค็มๆ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ใครชอบน้ำมันงา ก็น้ำมันงาเหยาะไปหน่อยๆนะ แต่แม่บ้านไม่เอาพอละแค่นี้ค่ะ 3 ตัวจบเลยนี่ค่ะ จิ๊กโฉ่ว เดี๋ยวไปเช็คไอ้ขนมจีบกันค่ะ หม้อแรกลืมกดวิดีโอค่ะ <laughs> ตอนสุก อันนี้เป็นซึ้งที่2นะคะเนี่ย เต็มซึ้งเลย ซึ้งแรกลูกชายกินไปคนเดียวหมดเลยค่ะ <laughs> นี่ซึ้งที่2ค่ะ ซึ้งนี้ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ซึ้งแรกลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังพอดีเลยพอดีคำ นี่ค่ะ ทำง่ายๆ ร้อนๆ อากาศเย็นๆค่ะ ถ้าใครชอบกระเทียมเจียวก็อย่าลืมโรยกระเทียมเจียวนะคะ เวลาทาน ไปแล้วค่ะ แม่บ้านจัดเสิร์ฟกัน หอมมากเลยค่ะ